สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 นะพี่น้อง พามาเบิ่งลูกอ๊อดนะครับ ชุดนี้ผมเพาะวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะพี่น้อง อายุก็ได้ 15 14 15 มื้อนี่แหละพี่น้อง เบิ่งนะครับ เขาเรียกสมอลีพี่น้อง เห็นไหมครับ ใหญ่ก็ตายได้นะครับ ถือว่าเป็นหยังบุพี่น้อง แต่ก็ถือว่าปกติแต่ว่ามันก็ตายธรรมดานะครับ พอเลี้ยงลูกอ๊อดจัก 50,000 ตัวนี่ เดี๋ยวจัก 30,000 นี่โอเคเลยพี่น้อง ตัวสิไปฮอดไอ้ ตัวเขาสิได้เป็นอันลูกกบนี่ เหลือจัก 20,000 จัก 15,000 16,000 จังซี้ ก็โอเคแหละพี่น้อง นะครับ เพราะว่ามืออ่อนๆ แบบผมนี่ บ่จำเป็นต้องได้เลี้ยงหลายๆ นะครับ ขอแต่เวลาเพาะให้เขาออกหลายๆ ก็พอนะครับ ผมพาเบิ่งบรรยากาศยามคืนพี่น้อง ว่าเขาอยู่จั่งใดนะครับ บ่ได้ถ่ายจักเทื่อยามคืน น้องมีโอกาสได้ถ่ายนี่นะครับ เป็นไงพี่น้อง กินกันดีบ่ นี่เห็นว่าลูกอ๊อดก็กินกันเด้พี่น้อง เห็นว่า ประเดี๋ยวสมอลีเขาก็นำกันเลย เขาบ่จ่งไว้เด้พี่น้อง เขาสิจัดการกันเลย บ่ให้จ่งไว้เลย ครับก็กบอีกครับ ครับก็นั่นอีกเด้พี่น้อง ครับก็กบน้อยอีกนะ กัดบ่หยุดเด้ เขี้ยวคมขนาดเด้พี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ตัวเรียกสมอลีมาคุณ ดึงขึ้นดึงลงนะครับ เขี้ยวกำลังคมทำนี่กำลังใหญ่นะครับ 14 15 มื้อ แต่ชุดแรกๆ กันได้ 15 มื้อ ออกขาพี่น้อง อันนี้ชุดที่สี่เลยนี่ ได้ 15 มื้อ ท่านออกขาอยู่นะครับ ที่ไหนคือนั่นออกอยู่นี่ 14 15 มื้อแล้ว เงินผมตาบ่ดีซื่อๆ บ่ แต่ว่าตัวใหญ่เสมอกัน อุ้ย ออกตัวนี้ไหม อ้าว ออกแล้วพี่น้อง ผมบ่เห็นซื่อๆ เห็นแต่แวบบัดนึงว่าหั่นพี่น้อง เห็นบ่ ขาเพิ่นออกขาแล้ว ตาย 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 มันออกเป็นบางตัวนะครับ มันบ่ออกหมดนะครับ สวยงามบ่พี่น้อง สวยงามบ่ กินยามคืนนี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยามคืนนี่ โอ้ย บ่ชนะ ที่แรกก็หลายอยู่แล้ว ลูกอ๊อดที่แรก โดนไปนำหน้าก็ค่อยเบาลง เบาบางลงนะพี่น้อง เห็นบ่ครับ เขาก็กินกัน ผู้ใดเด็ดสมอลีก็ เขาก็จัดการยามคืนนี่แหละครับ ยามเว็นเขาก็บ่ขึ้นมาเด้ ยามเว็น เห็นบ่พี่น้อง เขาบ่ขึ้นมาเด้ ยามเว็น เขาอยู่ซื่อๆ อยู่ข้างล่างนะครับ ยามคืนพากันบุบบับบุบบับขึ้นมา ผมเอาให้อาหารน่ะเด้นี่ ให้หว่าง 6 โมงแลงนี่พี่น้อง จัก 4 ทุ่มสิมาให้อีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่ผมให้มื้อละ 3 ครั้ง ตอนเช้า ตอนเย็น แล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ นี่ แต่ว่ามื้อใดผมไปเฮ็ดงานก็บ่ได้ให้หรอกว่า ลูกชายบอกลูกชายมาให้อยู่ ลูกชายว่าย้านผีหลอก เพิ่นก็เลยบ่ได้มาให้ ก็เลยเอา เดี๋ยวแต่เพิ่นซั่นดอกผมว่า คันเฮาให้อาหารยามคืนเขาบ่กัดกัน คิดว่ากินกันนะพี่น้อง เขาอิ่มบ่ล่ะ นี่เขากัดกันกินกันนะพี่น้อง แต่เขากินกับหมู่เดสมอรี่หรือว่า ถ้าหมู่น้อยๆ เขาสิเขากินนี่เขาหรือว่าสิเขากัดพี่น้องเห็นบ่ น้อยๆ เขาหิวมากเขาถือเขากัดนี่ กัดแล้วก็เรียบร้อยพี่น้อง เห็นบ่นั่น น้อยๆ นะครับ เพื่อมากระถือเขากัดกันน่ะนี่พี่น้อง ผมเอามันคือกัดกันหลายแต่มันเห็นปกติ ปกติแล้วอ่ะ ยามคืนมักสิเป็นที่แหละพี่น้อง หลายขนาดนี้ กุบกับกุบกับกุบกับนี่ เอามือลงไปนี่เถอะ ซ้ำสปาเลยพี่น้อง เพื่ออยากสปามาสปาเด้อพี่น้องเด้อ สปาฮวกกบนะครับ นี่ กุบกับกุบกับเลยพี่น้อง หลายขนาดนี้ยามคืนพุ่นน่ะ กุบกับกุบกับ มันแข็งแรงเลยพี่น้อง มันเป็นจังซี่เขาเอิ้นว่าแข็งแรงครับนี่ เต้นขึ้นเต้นลงนี่ ว่าแข็งแรงนะครับ อันนี้ผมว่าสิว่าจัก 20,000 30,000 สิถึงบ่นี่ แต่ว่าสุดท้ายก็เหลืออยู่หมื่นกว่า เขาเป็นตัวกบแล้วผมว่านะครับ พอได้แก้ พอได้ขัดนะครับ แก้ขัดแก้เกินไปนะครับ เบิ่งม่วนๆ พี่น้อง เบิ่งสนุกสนุกครับ เพื่อนๆ นะครับ เบิ่ง FC หรือพี่น้องผู้ใดบ่ได้มาเบิ่งก็เบิ่งในคลิปนี่แหละพี่น้อง ถ่ายนิ่งๆ เบิ่งอยู่นี่ครับ เห็นบ่ หมู่เดสมอรี่ก็นำกันบ่นะ นำกันดีขนาดนี้พี่น้อง เห็นบ่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวน้อยๆ หมดนี่ เพราะฉะนั้นตัวไหนเดสมอรี่ลงไปเขานำกันเลยนะครับ เขาจัดการบ่ให้เกลี้ยง บ่ให้เหลือเลยยามมื้อเช้า เหลือนี่เหลือเป็นซากนะครับ เหลือเป็นแบบที่ยังคาบมันนะ ที่จริงก็เป็นโตมันนะพี่น้อง มันเป็นคราบขาวๆ นะครับ คิดว่าฮวกลวกคาบบ่แม่นเด้ มันเดสมอรี่เนี่ยเขากินกัน กินมันจน มันก็เปื่อยไปเปื่อยไปนะครับ จนเหลือแต่คราบนะครับ เอา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง เบิ่งพอหอมปากหอมคอเนาะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับสไครบ์ครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ